ตัวแทนผู้ค้าขายย่านประตูท่าแพยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมกรณีไม่ให้ขายของบนลานประตูท่าแพในกิจกรรมถนนคนเดินวันอาทิตย์ เทศบาลตำบลเชิงดอยจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนต้านภัยยาเสพติดเชิงดอยเกมเปิดชิงชัยในเจ็ดชนิดกีฬาโดยมีสิบเอ็ดหมู่บ้านเข้าร่วม ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่สิบเจ็ดหมวดอักษรขอไข่พอพานขุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้าถึงหก มีนาคมนี้ ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการดำเนินงานท่าอากาศยานเชียงใหม่ประตูสู่วัฒนธรรมล้านนาเร่งผลักดันโครงการพัฒนาหลังผู้โดยสารปีที่ผ่านมาพุ่งสูงกว่า แปดจุดสามหก ล้านคน สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะพบกันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ เวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะเราจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็จะได้เสนอความคิดเห็นต่างๆนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียนหรือว่ามีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในชุมชนค่ะสามารถแบ่งปันพูดคุยกันได้นะคะทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เคเบิล ที วี เชียงใหม่นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่เราจะได้พูดคุยกันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยตัวแทนพ่อค้าแม่ค้านะคะย่านประตูท่าแพค่ะก็ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะกรณีที่ไม่ให้ขายของบนลานประตูท่าแพค่ะในกิจกรรมถนนคนเดินซึ่งทุกๆวันอาทิตย์นะคะก็จะมีถนนคนเดินเกิดขึ้นที่บริเวณประตูท่าแพค่ะก่อนหน้านี้ก็มีการห้ามนะคะให้ขายของบนพื้นที่ของประตูท่าแพค่ะจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าเกิดข้อสงสัยนะคะแล้วก็เป็นที่มาของการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับทางผู้ว่าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้าไปให้ความช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยค่ะที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายยงยุทธเรืองพัฒกุลธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่เป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รับหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าย่านประตูท่าแพถนนคนเดินวันอาทิตย์ประมาณห้าสิบคนเรื่องขอให้ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กรณีที่ถูกไม่ให้ขายของบนลานประตูท่าแพในกิจกรรมถนนคนเดินวันอาทิตย์ซึ่งเป็นกลุ่มพ่อค้าในโครงการถนนคนเดินวันอาทิตย์โซนเจ็ดได้ขายบนลานประตูท่าแพมาเป็นเวลากว่าสิบปีค่ะมีประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ครอบครัวนะคะซึ่งอาศัยพื้นที่ขายของหาเลี้ยงครอบครัว รายได้จากการค้าขายในวันอาทิตย์เป็นรายได้หลักค่ะในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะต่อมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายประวินชำนิประสาทพร้อมด้วยพลตรีกีพลอุทิศสารนะคะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้เชิญตัวแทนไปปรึกษาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาตามข้อกฎหมายนะคะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นและทางจังหวัดเชียงใหม่ได้หาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากพื้นที่ลานประตูท่าแพได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติค่ะซึ่งการดำเนินการใดๆในเขตโบราณสถานต้องทำการขออนุญาตจากกรมศิลปากรนะคะดังนั้นทางจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจค่ะโดยขอให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าย่านประตูท่าแพค่ะได้ดำเนินการขออนุญาตจากกรมศิลปากรและทางจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่เป็นอยู่ในการรักษาของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในความรับผิดชอบของในส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะรวมทั้งขอให้ผู้ค้าขายย่านประตูท่าแพหยุดการขายของจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรค่ะ แน่นอนนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะก็เป็นโบราณสถานของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นโบราณสถานสำคัญค่ะซึ่ง ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะหากมาเชียงใหม่แล้วต้องได้ไปถ่ายภาพกับประตูท่าแพค่ะก็เป็นความรับผิดชอบของทางกรมศิลปากรนะคะในส่วนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็จะรับผิดชอบแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่รับผิดชอบเท่านั้นค่ะส่วนในด้านอื่นๆนั้นนะคะต้องขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบแล้วก็การพิจารณาจากกรมศิลปากรค่ะว่าจะให้ใช้พื้นที่นี้ในการขายของในถนนคนเดินวันอาทิตย์อยู่หรือไม่นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นนี้ค่ะต่อกันด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนต้านภัยยาเสพติดค่ะของทางเทศบาลเชิงดอยนะคะกับการแข่งขันกีฬาเชิงดอยเกมค่ะก็มีการแข่งขันทั้งในส่วนของเยาวชนนะคะรวมไปถึงพ่อบ้านแม่บ้านค่ะบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านแม่ดอกแดงนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงดอยเป็นประธานจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนของเทศบาลตำบลเชิงดอยหรือกีฬาเชิงดอยเกมค่ะในการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นกีฬาสีนะคะในครั้งนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้เปิดชิงชัยใน ห้า ชนิดกีฬาค่ะภายหลังจากการเสร็จสิ้นการแข่งแล้วนะคะก็มอบถ้วยรางวัลแก่ทีมผู้ชนะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมมอบรางวัลในแต่ละประเภทค่ะประกอบไปด้วยฟุตบอลประชาชนทั่วไปชายนะคะวอลเลย์บอลประชาชนทั่วไปชายหญิงค่ะเซปักตะกร้อนะคะประชาชนทั่วไปเปตองนะคะกีฬาพื้นบ้านค่ะก็มีนักกีฬานะคะจาก สิบเอ็ด หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลเชิงดอยเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ ค่ะก็เป็นการแข่งขันที่จะสร้างความสามัคคีนะคะให้กับ ประชาชนค่ะทั้งเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเชิงดอยนั่นเองค่ะนอกเหนือจากกีฬาเยาวชนและประชาชนแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีกีฬาของผู้สูงอายุด้วยนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนชลาบาลค่ะก็จัดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะเราคงจะได้เห็นบรรยากาศว่าเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะคุณผู้ชมคะต่อกันด้วยอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้าถึงหก มีนาคมนี้ที่โรงแรม ดี เอ็ม Place จังหวัดเชียงใหม่นะคะนั่นก็คือการประมูลค่ะประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะในครั้งนี้จัดขึ้นโดยขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกับหมวดอักษรขอไข่พอพานซึ่งมีความหมายอันเป็นสิริมงคลยิ่งนะคะหมายความว่าขุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งค่ะซึ่งจะจัดการประมูลขึ้นที่โรงแรม ดี เอ็ม Place จังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์ ห้าถึงหก มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะวันนี้ที่ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้เข้าร่วมในการแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะคะโดยได้นำประเด็นเกี่ยวกับการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ นายชันชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่กำหนดการจัดงานประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยค่ะครั้งที่ สิบเจ็ด หมวดอักษรขอไข่พอพานจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้าถึงหก มีนาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ เอ็ม เพลส โรงแรม ดี เอ็ม เพลส จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งป้ายทะเบียนที่จะนำออกมาประมูลเป็นแผ่นป้ายภาพกราฟิกที่มีสีสันสวยงามค่ะมีเอกลักษณ์และความหมายเฉพาะตัวบ่งบอกความเป็นจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุดอยสุเทพนะคะประเพณีปีใหม่เมืองหรือว่าประเพณีสงกรานต์ค่ะประเพณียี่เป็งนะคะดอกทองกวาวซึ่งเป็นดอกไม้ประจำของจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นศูนย์ประชุมที่ยิ่งใหญ่นะคะของภาคเหนือแล้วก็ มีหอคำหลวงในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะหมวดอักษร ขอไข่พอพานค่ะยังสื่อความหมายถึงขุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งอันหมายถึงผู้ครอบครองป้ายดังกล่าวจะมีแต่ความเป็นสิริมงคลค่ะรถที่ใช้อยู่จะนำพาให้มีทรัพย์เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นนะคะส่งเสริมให้บารมีพร้อมพรั่งและมีความเจริญในอาชีพการงานในการค้าขายด้วยค่ะโดยเฉพาะผู้ที่ชนะการประมูลนะคะ ในกลุ่มที่หนึ่งค่ะได้แก่ขอไข่พอพานหนึ่ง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 นะคะถึงขอไข่พอพานตองเก้าจำนวนเก้าหมายเลขแล้วก็กลุ่มที่สองค่ะขอไข่พอพานหนึ่งนะคะจะได้รับมอบพระกลิ่งธงชัยดอยสุเทพรุ่นเจ้าสัวค่ะพระเครื่องจักรพรรดิรุ่นที่หนึ่งนะคะเมื่อมีการชำระค่าแผ่นป้ายครบถ้วนแล้วค่ะในแต่ละหมายเลขที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะรายได้ทั้งหมดค่ะโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนทั่วประเทศค่ะ ค่ะก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะคะครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วค่ะกับหมวดอักษรขอไข่พอพานนะคะคุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งนั่นเองค่ะก็จัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงหก มีนาคมนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ เอ็ม เพลส โรงแรม ดิ เอ็ม เพลส จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะนอกเหนือจากเราจะได้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีหมายเลขสวยแล้วนะคะเราจะยังจะได้ร่วมกันทำบุญค่ะรายได้ทั้งหมดนี้นะคะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการรณรงค์สวมหมวกกันน็อกต่างๆนะคะกิจกรรมลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลต่างๆนะคะก็จะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะดังนั้นนะคะเงินจำนวนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจะได้นำไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็จะได้นำไป ประชาสัมพันธ์ใช้ในกิจกรรมต่างๆด้วยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะปิดท้ายกันด้วยการจัดงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็ได้ชื่อนะคะว่าเป็นประตูสู่วัฒนธรรมล้านนาค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็มี โครงการนะคะที่จะพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ค่ะแล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะนาวาอากาศเอกสมัยจันทรรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่กล่าวในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการดำเนินงานของท่าอากาศยานเชียงใหม่ว่าในหกแห่งหนึ่งในหกแห่งขออภัยค่ะภายใต้การกำกับดูแลของทอทนะคะโดยได้รับโอนกิจการจากกรมการบินพาณิชย์มาอยู่ในความดูแลของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และแปรสภาพเป็นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะโดยได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการในทุกๆด้านนะคะภายใต้ค่านิยมหลักของทอทในห้าด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นให้ใจให้บริการด้วยใจค่ะเหนือความคาดหมายมั่นใจนะคะเป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัยร่วมใจก็คือการร่วมพลังให้เกียรติทุกความเห็นปิดใจก็คือการพัฒนาไม่หยุดยั้งและภูมิใจก็คือการยึดมั่นผลประโยชน์ขององค์กรค่ะ ปัจจุบันท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะมีศักยภาพในการรองรับผู้โดยสาร แปด ล้านคนต่อปีค่ะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารมีอัตราการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะโดยปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบ ต่อปีล่าสุดในปีที่แล้วนะคะในช่วงเดือนมกราคมถึงธันวาคมค่ะมีจำนวนผู้โดยสารมาใช้บริการมากกว่า แปดจุดสามหก ล้านคนทำให้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ต้องเร่งปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและขยายพื้นที่การให้บริการภายใต้คุณภาพการให้บริการในระดับสากลและมาตรฐานความปลอดภัยขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ดำเนินการปรับปรุงขยายพื้นที่ห้องโถงผู้โดยสารขาออกภายในประเทศค่ะปรับปรุงห้องโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศพร้อมปรับปรุงประตูทางออกขึ้นเครื่องของผู้โดยสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะปริมาณการจราจรทางอากาศค่ะมีอากาศยานพาณิชย์ขึ้นลงนะคะ หกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม เที่ยวบินค่ะเพิ่มขึ้นจากปี ห้าเจ็ด ร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ขออภัยค่ะร้อยละ ยี่สิบเอ็ด นะคะโดยเที่ยวบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบสอง ปัจจุบันมีสายการบินที่บินประจำภายในประเทศจำนวน เจ็ด สายการบินค่ะทำการบินใน สิบหก เส้นทางนะคะและสายการบินระหว่างประเทศจำนวน สิบเก้า สายการบินทำการบินใน ยี่สิบ เส้นทางค่ะมีเที่ยวบินเฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เที่ยวบินต่อวันเลยทีเดียวค่ะมีจำนวนผู้โดยสารนะคะคุณผู้ชม แปดจุดสามหก ล้านคนค่ะเพิ่มขึ้นจากปี ห้าเจ็ด ร้อยละ ยี่สิบหก เฉพาะผู้โดยสารที่เดินทางระหว่างประเทศมีประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สี่สิบสี่ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคนนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี ห้าห้า ถึง สิบห้า เท่าตัวค่ะปริมาณการขนส่งสินค้านะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตันค่ะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะร้อยละ สองจุดเจ็ด ค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะท่าอากาศยานเชียงใหม่มีรายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองสาม นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะสำหรับการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของท่าอากาศยานนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับชุมชนรวมทั้งให้ความร่วมมือตลอดจนให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชนและก็ท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะการสนับสนุนด้านการศึกษาของเยาวชนการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นค่ะและในปีนี้นะคะปี ห้าเก้า ค่ะท่าอากาศยานเชียงใหม่จะมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมการร่วมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของล้านนาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาส เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่รวมทั้งสนองตอบยุทธศาสตร์การเป็นประตูสู่วัฒนธรรมล้านนาด้วยค่ะ ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันค่ะในเรื่องของการบินนะคะต่อวันก็มีเที่ยวบินหลายเที่ยวบินเลยนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะเนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะประกอบกับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่ผุดขึ้นมามากเช่นเดียวกันนะคะในปัจจุบันนี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยากมาชมความงดงามของเมืองเหนือของเราด้วยค่ะคุณผู้ชมคะดังนั้นท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะก็ต้องเร่งพัฒนาท่าอากาศยานค่ะทั้งในเรื่องของตัวอาคารรวมไปถึงเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะให้รองรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูล ป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอพอ ขุมทรัพย์เพิ่มพูน บารมีพร้อมพรั่ง จำนวน สามร้อยเอ็ด หมายเลข ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรม ดิเอ็มเพรส เชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สอบถาม ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง